มาค่ะมาพี่น้องกินข้าวปุ้นนำกันกับพี่น้องค่ะนี่ค่ะโอ้น้ำยากะทิค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะมาแซ่บๆนำกันกับพี่น้องมื้อนี้ค่ะ ในเม็ดกระถินค่ะพี่น้องโอ้ย ในเม็ดกระถินมาโรยน้ำค่ะ โอ้น่ากินมากเลยพี่น้องผักกะมีเด้อพี่น้องค่ะ ผักขาค่ะพี่น้องค่ะผักกันจองค่ะแล้วก็มีสลัดน้ำค่ะมาค่ะมาพี่น้องแซ่บๆนำกันค่ะ เด้อค่ะพี่น้องผักสดๆค่ะนี่ลวกค่ะ ได้มาสดๆเลยค่ะ โอ้ น่ากินมาก โอ้ เด้อพี่น้องมาเด้อน้ำลายแตกแล้วค่ะ บาด เต็มเต็มจุกจุก สดน้ำก่อน อืมแซ่บ โอ้เส้น อืม แซ่บ เด้อค่ะมาเด้อ อืม แซ่บแน่พี่น้อง ผักขาค่ะชะอมค่ะ อืมแซ่บแซ่บ หมุนติ๋วๆก่อน ครับ กับผักกาดจอง หวานหวานค่ะ ดอกไม่ไหม้ก็สด หวาน กินเข้ากันดีค่ะ แซ่บ อืม แซ่บหลายเด้อพี่น้อง แซ่บมาก มันจะเป็น หวาน หวานแซ่บ มาค่ะมาพี่น้องแซ่บๆนำกันค่ะ